สบายดีวันนี้พวกเรามีโอกาสดีเนาะที่มาสัมผัส่านบุญค้ารวยขัวหนอยู่เมืองและแขว้นนอกาเป็นมือที่ดีที่โชคดีที่สุดมาวันนี้เป็นนาจะอยู่บ้านนอกมือนน้นนอะอันนี้ก็เป็นโครงการครอบครัวของเราลาวลาวเวยลาวเนาะบันไใ,ใจพันจีอยู่บ้านเองครอ,อบครุฑเาสบายดีฮัลโหลมีคนอยู่บ้านบอ โอ้ตรงนี้เนาะพนเยือนเนาะตอนนี้เขาพวกเขากำลังจะจเข้าไปยามมันเนาะเสร็จข้าวใหม่จ้ะสวัสดีครัสวัสดีอันนี้คือทำบุญคำ้ำเลยครัวเนาะอันนี้มามายามบ้านเพิ่นเห็นเนาะมีมายามบ้านเพิ่น <c oughs> ายามบ้านเพิ่นด <c oughs> ีใจดีใจใจะมีโอกาสได้แล้ว,วพวกเขาก็จะได้เข้าสัมผัสกันทางยาวเข้าใจไห วันนี้มีโอกาสดีเนาะราคภูมิใจลายมีโอกาสได้มานั่งเฮือนท้องท่านบุญคำไรไอครัวนาะที่ว่นานี่ตประสบกันนียล่องขอบางพวกเขาโครงการสามัครีภายในลราช่วยลาวเนาะแต่ยากให้เพิ่นเว่าประวัติการเป็นมาที่เพิ่อนรีเริ่มเฮ็ดโครงการเฮ็ดออกแบบต่างๆกับธุรกิจอยู่แค่ล่องขอบางหอเนาะประวัติจะรอาป็นคนถึงล่วงแล้วอย่าอยู่บ้านทัดล่วงเหาเนี่ยอยู่บ้านทัดล่วงนี่ช่างเดินเตะบ,บานข้างในเก่าเนาะจบอุดมการศึกษาปีทันก็ร้อยแปดสิบเก่าเนาะราคา ได้ทำเหรียนญโตชาติอ,อุดมการศึกษาคือคะแนนวิชาชีพเนาะการประกอบอาชีพเป็นปริญญาตรีสถาปัตย์เนาะคือนักออกแบบจบอยู่นครหลวงเ45หลัก5ปี่องผันนั่นเนองเนาะหลังจากนั้นก็เริ่มกลับมาลูกค้ามาพัฒนาเศรษฐกิจก้าวแรกในชีวิตขพวกายเลยเนาะในชีวประวัติแมน4ซ่องผันซ้ำแมนเปิดบริษัทออกแบบทำทำัย อโ้โชคดีเป็นคนได้ภาษาฝรัง่งได้รสร้างกฤษมันเป็นอันขั้วต่ออันที่ไว้ไล่จีกับกับการซื้อสร้างกับตามประเทศลายการเรียนหูก,กับบันดาเซียวซานพวกแบบต่างๆสมัยนั้นเริ่มดังเรื่องการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นมีนักลงทุนของแหมเข้ามาไล่ไอ้ก็ได้มีมีส่วนหนึ่งที่ว่าได้ได้ได้มีอันเข้าไปในเชนน้องเจ้าเนาะเราหลังจากนั้นกับปีซ่องพันห้าไอ้ได้เริ่มธุรกิจอันที่่องของไอ้ในชีวิตก็คือแมนเฟิร์ดบริษัทก่อสร้างพอลูกค้าเฮียฮ้องเนาะ ตัวนี้มีนนวคิดเยอะแค่ไหนเราบนความคิดเยอะขึ้นเทน้ำมันเลยว่ะเลยอ่ะหอได้เอาแบบก่อนละเด้แล้ววันนี้ได้ก่อสร้างก่อสร้างมาเนี่ยหงแฮมมาดังแล้วคะใ้่ยก็ยังเฮ็ดหงแฮมก็เป็นบ้านเก่าที่ซ้ำในชีวิตเลยกับปีซ่องพันเฟสเริ่มลงทุ่นหงแฮมหอดซ่องพันสิบเอ็ดคอยได้กันย้อนว่าที่เวลาล่าชัามสีก็เพราะว่าหนึ่งมันขื่นหอนเนาะขื่นหอนที่เราสะสมไว้ก็มีจำกัดกัเวลาเขาก็ต้องศึกษาเขาก็ยักให้มันเป็นละเอียดนะเป็นคนมักมักความละเอียดบ่อยักผิดพลาดทันซ้าเลยว่า นั่นราคาสเกลของแฮมก็มีเจสี่ห้องเตียงแฮมคิริดาลานั่นแหละแล้วก็ทุกอย่างมันก็มีเวลาห้องมันมีเวลาขึ้นมีเวลาลงฮอสเทดานคือคือว่าปีสองพันสิบห้าในหงแฮมก็ยักว่าลายลายมีการแข่งขันลายไอ้เลยว่ายักแว็แนวก็ออกไปอีกธุรกิจหนึ่งเป็นธุรกิจที่ซีเสริมเข้ามาเป็นเรเรื่องการท่องเที่ยวการการเห็ดน้ำดงพักปีสองพันสิบห้าเริ่มเริ่มเริ่มต้นปีสองสิบห้านะเอริ่มเริ่มเริ่มขึ้นเห็ดแต่เปิดแท้แทนเปนสองพันสิบแปด ก็เรื่องทาเลนทาเลนในกระเบื้อนงน,นั่นเนาะมันก็เป็นการผลเสวงผลสะวั่นไปเนาะอาชีพเขาได้เหยนมาเด้์ก็อาจจะมีความถนัดไล่เนาะเรื่องออกแบบเจ้าห้าเจ้ากระเบื้องออกแบบตึกลอยซันผันซันคือเพิ่นออกแบบ 100, ออแบบก็เหมาะสําหรับโรงค้าบานเขานี่แหลนะเนะาะย้อนประสบการณ์เขาเองเนาะแล้วก็มีความถนัดเรื่องทําธุรกิจก็คือการบริการต่างๆการบริหารเนาะเพราะเขาได้นําใจคนเข้าไปในร่างข้แนนการกระเบื้องทุกอย่างเขาเหน็นเองเนาะ,ะอันนั้นอันนั้นเป็นความนั้นทอ้งนอยแล้วนอกจากนั้นนาะ อ้ยจะบุมีคนเป็นคนโบ,บกเก่งยังหมดเลยว่าอยู่ระดับกลางดังนั้นสัญสาตญาณของพวบบกเก่งก็คือยังเห็นหูไปตลอดบุคลิกอ้เป็นคนต้องเห็นตลอดเนาะเอาเรื่องแต่สมัยตะกี้กับตีปิ้งปองตีแบดทอตจีกอลจีกอบกูไม่มาไปตีเพื่อกีฬายัางไล่ดอกก็ศึกษาการมันต้องเป็นเราได้จับเราได้อยู่บ้านเราต้องฝึกการซีนตัวได้ให้มันไ,ไอ้ไอยักเอาละเอียด์ต้องฝึกนะฝ่ายเป็นคนมักละเอียดเนาะมาวาเรื่งคะแนนศิลปะสิการเต็มหูไอ้ก็หมักเต็มหู ไตศึกษาแตา่ละนักแจมผู้หญิงใหญ่งงต่างๆอยู่เมืองไทยอยู่เวียดนามอยู่ต่างประเทศกัเบิ้งสไตล์ของแต่ละคนยังเหียนหูปุกต้นไม้ไอก็มักเช็นเห็ดบอนไซวิธีแตงกิง่งเราได้เห็ดเราได้ปุ๊กต้นไม้เขาต้องสนะต้นไม้ได้ด้วยที่ธรรมชาติทองมันมัน,นยังดินมันต้องมีอาหารเราได้จนแม่กระทังออยจนได้ไปเลี้ยงขี้กระเดือน <c oughs> เอานำ <c oughs> ขี้เดือนผ่านแอฟริกามาเลี้ยงเพื่อเอาปุย๋ยเพราะปุ๋ยมันเป็นปุ๋ยพวกเคมีเนาะใจเนาะหล้กการเลี้ยงสัตว์คือการ เลี้ยงป่าคาบมีปุนต้องเลี้ยงเราได้มันอยู่ในสภาพไว้ได้ประสมเราได้ป่านี่เหมือนกับเราเรื่องอาหารกับนำนำเขาต้องเลี้ยงจุลินทรีย์เราได้เขาต้องโซห้าจุลินทรีย์ที่เหมาะสมใช้ให้มันเพื่อสุขภาพของมันและความงามของมยัยงนอะแม้กระทางแต่เลี้ยงมาเขาต้องได้ดูแลมาเราได้พรสัตว์ต่างๆที่เรานำเ,าเลี้ยงบางทีงมันเป็นการศึกษาอาจจะเป็นการต่อยอนในอนาคตเช่นว่าอยู่พักอยู่จีนน่าก็มีเป็ดมันดาริน ออ้ก็ต้องเอามาศึกษามาเลี้ยงเพื่อความงามเพื่อ h o อบ,บี้ของตัวเองาจาก,การศึกษาอันนั้นอย่างมีเลี้ยงเตา่าเลี้ยงเนื้อไอ้เต่ากับเตา่ตาของเาวอฟริกาเอามาเลี้ยงอยากขามือนี้บรืหนึ่งเนาะเกี่ยวกับวิชาทัศน์เราเรื่องโควิดมาแมนแมนอันยิ่งใหญ่อันหนึ่งที่ว่าทุกคนประสบพ้นเห็น,นประสบเห็นเนาะเราอายกระทึกคนกระทบแฮะโดยเฉพาะแมนซาว ชาวธุรกิจที่อเหตุเกี่ยวกับกันท่องเที่ยวการผูกพันกันสัมผัสลายพอเจอเนาะแต่โควิดนี้จะจะเห็นให้อายเห็นได้เลยว่าอายเป็นเพียงจุลังในน้อยอันหนึง่งข้อสร้างคมดังนั้นอายอย่างสา้ม,มาจะเห็นได้ได้ไล่ลอยอันอีกเพราะฉะนั้นอายพร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไม่คําว่าพร้อมแล้วที่จะโบวบห้าป่าอยู่ในน้องจะลงน้าคลองจะออกทะเลดังนั้นการที่ออกไปมันกำลบาเรื่องถืนห่อนอันที่หนึ่งเป็นถื่นหอนเนาะ ทุนหอนไอออกมาจะได้กับไอความแล้วที่ะแบ่งกับสิ้นที่ไอสร้างมาจะได้จะได้มาร้อยเปอร์เซ็นต์นี้ออกก่เครื่องเพื่อยังเพื่อสร้างมาให้ตัวเองไปลองประสบการณ์อื่นๆอยู่ทางน,อน,อน,อนอ้องเนาะอันนั้นอันที่หนึ่งอันที่สองเม็นบอเรื่องอสร้างคมทุกมือนี่เขาต้องการสร้างคมเขาต้องการหักแทงกันก็คือโครงการพวกน้องเฮ็ดเหล่าเซยเหล่านี่แหละก็คือไอจะเริ่มศึกษา จุดอ่อนจุดแข็งห้องแต่ละคนเพื <ười cle an words> <c ười> mm ่อเขาจะไปเป็นพาร์เนอร์เขาจะเป็นผู้พันกับผู้เมตคาเจาเนาะหมายถ้าว่าจะจะกระจายความหูที่ที่มีเท่าที่กระจายได้กระจายเท่าที่กระจายได้แล้เหียนเนาะมันเฮียนไล่กลัวกระจายมันนะเฮียนนำคนอื่นเฮียนนำน้องนุ่มที่ว่าเขาจะประสบพลนสำเร็จแม้กระทั่งแต่สาวประมงหรือว่าผู้เกษตรเรื่อผู้เห็ุโลจิสติกหรื่ออื่นเขาไปเหียนนำเพื่อเขาบางเื่อเขาจะได้ข้อได้เป็นพาร์เนอร์ลงทุอนุ่มเขาอันนี้ก็คือวานแห่วานแห่ไล่ด่างไปเนาะประมาณนั้นสนะแล้วก็ อีกอันนึงที่ไอ้สำคัญนี่คือไอ้ย,ยักเอาตัวไอ้เข้าในโลกไซเบอร์โลกที่บินได้คือคือคนโบราณเนาะว่า,วาในอนาคตเขาจะบินได้ทุกมือนี่นถ้าเขาหยัดเขาเข้าไปในอินเทอร์เน็ตเรื่องอน f a c เฟซบุ๊กนี่เขาจะบินได้การัดตลาดเขาจะพวงขึ้นเลยทั่วโลกเลยก็คือว่าเขาเห้โครงการนี้ยูทูบช e องนี่ยเขาจะบินได้เป็นทร้างอันหลักที่ว่าที่ว่าไอา้ไอ้เห็นว่าอยู่ในโควิดในี่ยไอ้พร้อมแล้วที่จะหักอันนี้ก็เป็นของ ความฟั่นของอ้ควายได้กศึกษาคนประเทศใกล้เคียงเนาะเช่นประเทศเวียดนามนี่ตั้งแต่ปี2่องผ่นแปฮอตส่องนสิบเจ็ดข้าเจ้า่อยสำเร็จกันคำว่าเหตุบริษัทหุ้นส่วนต่างๆเนาะออาไปท่ามหหงแหมใหญ่ๆหรือว่าธุรกิจใหญ่ๆนี่ท่ามห้าคล้องนี่บบมีเลยกันยอมว่าข้าเจ้าเป็นหุ้นส่วนหมดเะอันนี้เนาะความหมายของหุ้นเหมหุ้นส่วนไม่เขาว่าหุ้นส่วนดังนั้นออ้เลยมีความฟั่นยักให้ประเทศลาวยักให้หด้มีหุ้นส่วนยักเป็นบริษัทหุ้นส่วนแต่่อนจะเป็นบริษัทหุ้นส่วนไหนนี่ อาย,ยัากให้มีองค์กรหรือองค์การได้ที่ว่าค่อนข้างเป็นซาตกลที่ยุติธทํามาตีราคาให้พวกเขาเช่นว่าหงแมหมของน้องนี่หนึ่งล้านดอลลาร์สิให้ตีเป็นหนึ่งล้านแทะเที่ยงทำเราพวกเห่าเนี่ยอายหรือว่าเป็นคนอื่นจะยินดีที่เข้าหุ้นส่วนเราพวกเจ้าจะพัฒนาไว้นะอันนั้นอายอายมีความฟันไว้นี่ยอยากให้ประเทศลาวเขาจะมีหุ้นส่วนหุ้นส่วนหุ้นส่วนไล่ขึ้นเราจะเป็นกองกำลังอันหนึ่งที่แข็งแร่งต่อกับการพัฒนาการขยายตัวในโลกใบหม่ๆของเขานี่ศาสนา โอ้เธอเป็นเป็นความคิดใหม่ๆเนาะสำหรับข้าพเจ้าก็5 5จะได้งเห็นเนาะเพราะฉะนั้นกันปเป็นเหมือนว่าเขามีบริษัทหรือว่าองค์การหนึ่งที่ว่ามีการกดซสอบเข่งขัดหรือว่ามาตรฐานสากลน,นี่เขาก็สมารถต่างหุ้น,ห,นหุ้นส่วนดายูุประเทปลาวนาออันถือว่าเป็นความคีด่ดีอ่าท่านี้ข้าพเจ้าแนะนำส่วนตัวแล้วก็ขอบใจมายัางทุกทุกท่านที่มีโอกาสเสียสละเวลามาเบิ่งคลิปของผู้เขานาะแล้วก็ฝากให้อ่านักธุรกิจหรือว่านักเรียนที่จบใหม่ๆอยากเป็นนักธุรกิจใหม่ๆนี้เข้ามา มีุ่น่วมนะพวกเขาเพื่อกระตุ้นเลยสุกนู่ให้คนลาฮอเนี่ยเริ่มเข้ามาหากันหวังยังยิงย่งยิงยงย่งว่าอาทิตย์หน้าเฮาอาจจะมีโอกาสได้เจอกันอีกบ้านหนึ่งเอาขอขอบใจขอขอบใจ